สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ผมได้นำคลิปมาให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนี่ก็คือเป็นพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มเมื่อคืนวันที่ 16 พฤษภาคือเมื่อคืนนี้นะครับ คืนวันที่ 16 พฤษภาต้นคลิปนั่นก็คือที่บ้านผมนะครับ แล้วที่พี่น้อง FC ได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านแม่ผมนะครับ สภาพอย่างที่พี่น้อง FC ได้เห็นนะครับ สภาพหลังคาแล้วก็ห้องนอนนะครับ โชคดีนะครับที่พี่สาวและหลานหรือว่าแม่นะครับ ได้ออกจากห้องนอนก่อนนะครับ ถ้าบอกเช่นนั้นนะครับ อาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เนื่องจากไม้หรือว่าฝ้าเพดานได้หล่นลงมานะครับ นี่ก็คือสภาพบนหลังคาของบ้านแม่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ไปแจ้งกับหน่วยงานทางเทศบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือถึงขนาดไหนนะครับ ก็ต้องรอดูติดตามต่อไปนะครับ ส่วนบ้านผมนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบมากเท่ากับบ้านแม่นะครับ มีแต่เพียงต้นไม้ที่ล้ม แล้วก็มีบางส่วนที่เสียหายนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอามาลงให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็แค่รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทางภาครัฐนะครับ ว่าจะได้รับความช่วยเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ